พกปืนเดินเข้าผับ สรุปแล้วมันผิดกรรมเดียว หรือว่าสองกรรมกันแน่ คำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แค่นี้นะครับ แต่มันนำไปสู่การสู้คดีกันถึงสามศาลเลยทีเดียว
H U Law School. H U Law School.
พกปืนเดินเข้าผับ สรุปแล้วมันผิดกรรมเดียว หรือว่าสองกรรมกันแน่ คำถามที่ดูเหมือนจะง่ายๆ แค่นี้นะครับ แต่มันนำไปสู่การสู้คดีกันถึงสามศาลเลยทีเดียว แล้วก็จบลงด้วยคำตัดสินของศาลฎีกา ที่จะมาสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับสังคมเราเลยครับ เอาละครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมดนะ เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวกันไปทีละ step เลย เริ่มตั้งแต่ตัวคดีเองเลยว่าเป็นยังไงศาลชั้นต้นว่ายังไง แล้วทำไมศาลอุทธรณ์ถึงกลับคำตัดสิน ก่อนจะไปถึง final เลยที่ศาลฎีกา แล้วสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าคดีนี้มันส่งผลกระทบอะไรบ้าง โอเค มาเริ่มกันที่ต้นเรื่องกันเลยนะครับ คดีปืนในสถานบันเทิง คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มจากเหตุการณ์แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันยาวไปจนถึงศาลฎีกาเลย ซึ่งหัวใจของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็วนอยู่กับคำถามง่ายๆ ข้อเดียว และนี่แหละครับคำถามที่เป็นเหมือนแกนกลางของเรื่องนี้เลยคือ การพกปืนเดินมาตามถนน แล้วก็เดินต่อเข้าไปในผับเนี่ย มันคือการทำผิดครั้งเดียวที่ต่อเนื่องกัน หรือว่ามันเป็นความผิดสองครั้งที่แยกกันชัดเจน เอ่อฟังดูอาจจะเป็นเรื่องเทคนิคทางกฎหมายใช่ไหมครับ แต่คำตอบของคำถามนี้แหละ ที่จะบอกได้เลยว่าโทษเนี่ยจะโดนแค่กระทงเดียว หรือว่าจะต้องโดนเบิ้ลเป็น สอง กระทง อย่างที่บอกไปนะครับ คดีนี้เนี่ยสู้กันถึง สามศาลเลย ตั้งแต่ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ไปจนถึงศาลฎีกา แต่ที่มันน่าสนใจมากๆก็คือ ในเหตุการณ์เดียวกันเป๊ะๆเนี่ยแต่ละศาลกลับมองไม่เหมือนกันเลยครับ เรียกว่ามองกันเป็นคนละทางเลย งั้นเรามาเริ่มที่ด่านแรกกันเลยศาลชั้นต้นครับ ไปดูกันว่าศาลท่านมองเรื่องนี้ว่ายังไง คือศาลชั้นต้นมองว่า เฮ้ย การพกปืนบนถนน กับการเอาปืนเข้าผับเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะ เพราะฉะนั้นเลยตัดสินว่าเป็นการทำผิดหลายกรรม หรือพูดง่ายๆก็คือผิด สอง กระทงแยกกันไปเลยครับ เพราะผิดหลายกรรมโทษก็ต้องโดนแยกเป็น สอง ส่วน พอศาลมองว่ามันแยกกันใช่ไหมครับ โทษที่ออกมาก็เลยเป็นแบบนี้ ความผิดแรกฐานพกปืนในที่สาธารณะก็โดนปรับไป หนึ่งพัน บาท ส่วนความผิดที่ สอง ฐานเอาปืนเข้าไปในสถานบริการ อันนี้โทษหนักหน่อย คือจำคุก หก เดือน สรุปก็คือโดนทั้งปรับทั้งจำเลยครับ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ พอจำเลยยื่นอุทธรณ์ปุ๊บ โอ้โห คดีพลิกเลยครับ ศาลอุทธรณ์เนี่ยมองต่างมุมไปเลยครับศาลมองว่าก็การกระทำมันต่อเนื่องกันนี่นะ ตั้งแต่เดินอยู่บนถนนจนกระทั่งก้าวขาเข้าไปในผับ มันคือเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นศาลอุทธรณ์เลยสรุปว่ามันเป็นความผิดกรรมเดียวเท่านั้น พอมาดูเทียบกันแบบนี้จะเห็นชัดเลยครับ มันไม่ได้ต่างกันแค่ว่าผิดกรรมเดียวหรือหลายกรรมนะ แต่บทลงโทษนี่คนละเรื่องเลย ศาลชั้นต้นบอกจำคุก หก เดือน บวกปรับอีกพันหนึ่งแต่พอมาศาลอุทธรณ์บอกว่าผิดกรรมเดียวก็จริง แต่โทษจำคุก หก เดือนเนี่ยให้รอลงอาญาไว้ก่อน แล้วก็ปรับหมื่นหนึ่งแทน เห็นไหมครับว่าผลลัพธ์มันต่างกันเยอะเลย เอาละครับ ในเมื่อสองศาลล่างเห็นไม่ตรงกันแบบนี้ เรื่องก็เลยต้องไปถึงศาลสูงสุด นั่นก็คือศาลฎีกา เพื่อที่จะชี้ขาดกันไปเลยว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องนี้จะจบยังไง และคำตัดสินสุดท้ายก็ออกมาครับศาลฎีกาโดยมติที่ประชุมใหญ่เลยนะครับ มีคำพิพากษากับคำตัดสินของศาลอุทธรณ์แล้วก็ให้ยืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น สรุปก็คือเป็นความผิดสองกรรมต่างกันครับ ทีนี้คำถามคือ อ้าวแล้วทำไมล่ะทำไมศาลฎีกาถึงตัดสินกลับไปยึดตามศาลแรก คำตอบของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ มันอยู่ในคำสั้นๆคำเดียวเลย นั่นก็คือคำว่า เจตนาครับ คำนี้แหละที่เป็นกุญแจสำคัญของคดีนี้ คือศาลฎีกาท่านให้เหตุผลไว้เป็นระบบมาก ๆ เลยครับ แบ่งออกเป็น สาม ประเด็นหลัก ๆ เลยนะ หนึ่ง คือเจตนาที่มันต่างกัน สอง คือองค์ประกอบของกฎหมาย สอง ฉบับที่เอามาใช้มันไม่เหมือนกัน และ สาม คือวัตถุประสงค์ของกฎหมายแต่ละตัว มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนละอย่างกันเลย ซึ่งตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลยครับศาลฎีกาชี้ให้เห็นชัดๆเลยว่าพรบสถานบริการเนี่ยเขามีเจตนาเฉพาะเลยนะ คือต้องการจะคุ้มครองความปลอดภัยของคนที่เข้าไปใช้บริการ ดังนั้นการเอาปืนเข้าไปในที่แบบนี้ มันจึงเป็นการละเมิดเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับนี้โดยตรง ซึ่งมันแยกออกจากเจตนาแค่พกปืนเดินตามถนนทั่วไป มันเลยต้องเป็นอีกกระทงหนึ่ง โอเค พอมีคำตัดสินชี้ขาดออกมาแบบนี้แล้ว แล้วมันส่งผลกระทบอะไรบ้างล่ะ ทั้งกับตัวจำเลยเอง และก็กับภาพใหญ่ในทางกฎหมายของบ้านเรา ผลกระทบที่ชัดเจนที่สุดสำหรับจำเลย ก็คือตัวเลขนี้เลยครับ หก หก เดือนเต็มๆ ที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำ เพราะศาลฎีกายืนยันว่าโทษจำคุกครั้งนี้ ไม่รอลงอาญาครับ ซึ่งจุดนี้แหละครับที่สำคัญมาก แล้วทำไมถึงไม่รอลงอาญาศาลฎีกาให้เหตุผลไว้คมคายมากครับ ท่านบอกว่าการเอาอาวุธเข้าไปในที่ที่มีคนอยู่กันเยอะๆ อย่างในผับในบาร์เนี่ย มันเป็นภยันตรายร้ายแรงต่อสังคม คือมันเสี่ยงเกินไปที่จะให้รอลงอาญา โทษก็เลยต้องเป็นโทษ ดังนั้นคดีนี้มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของจำเลยคนเดียวแล้วครับ แต่มันได้สร้างบรรทัดฐานที่สำคัญมากๆไว้ อย่างแรกเลยคือ มันเป็นแนวทางให้คดีอื่น ๆ ที่คล้ายกัน สอง คือมันชี้ชัดว่าการกระทำเดียวต่อเนื่องกันเนี่ยสามารถมีเจตนาที่แยกกันได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันตอกย้ำเลยว่าความปลอดภัยในสถานบริการเนี่ยเป็นเรื่องที่กฎหมายให้ความสำคัญสูงสุดจริง ๆ โทษถึงได้หนักขนาดนี้ สุดท้ายนะครับ แม้ว่าคดีนี้จะได้ข้อสรุปทางกฎหมายที่ชัดเจนไปแล้ว แต่มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ ๆ ไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า โอเค บรรทัดฐานทางกฎหมายมันเข้มขึ้นแล้ว แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะ มันจะช่วยเปลี่ยนพฤติกรรมการพกปืนของคนได้จริง ๆ หรือเปล่า อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ
คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัย hatyaiu คณะนิติ ศาสตร์มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ Hatyaiu Law School. Law in action, future in mind.